สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับพี่น้องก็ ใครที่มองหานะครับอ่า มองหาขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวนะครับ ก็สนใจนะครับสอบถามได้นะครับ นี่ครับพี่น้องกาบมะพร้าวสับนะครับ ตอนนี้ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับสับที่สวยนะครับ เพราะว่าบักพร้าวหายากครับพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขุยนะครับขุยมะพร้าวนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ก็ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ ใครที่สนใจพี่น้องนี่ อยากได้ขุยอยากได้กาบเนี่ยนะครับ จากไอ้นุ่มนอนหน้านี่นะครับก็ กะทักมาถามได้พี่น้อง ประโยชน์ของขุยเนี่ยเขาก็ใส่ตอนกิ่งก็ได้พี่น้อง แล้วก็ขุยเนี่ยมันก็จะอุ้มน้ำนะครับ อุ้มน้ำนะครับ เฮ็ดให้ดินมันน่ะมีความชุ่มชื้นนะครับ พี่น้องนะครับ ให้ อุ้มน้ำได้โดนนะครับ มันก็เหมือนฟองเหมือนเหมือนฟองน้ำนะครับ กระสอบใหญ่ๆนะครับ ถ้าอยากได้ก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ กาบสับนี่ก็ <coughs> นะครับ ประโยชน์ก็คือ อ่าเฮ็ดให้ดินโป่งนะพี่น้องเนอะนี่เบิ่งครับ ดินโป่งแล้วก็อุ้มน้ำได้นะครับ นี่ เปลือกมันนะครับ รักษาความชื้นให้กับพืชกับดินได้โดนนะครับ อยากได้ก็ถามมาได้นะครับ นี่แหละ สอบถามมาได้เลยนะครับ มาเยอะครับงวดนี้นะครับ หลังจากที่ขาดแคลนไปนานพี่น้อง ตอนนี้มาเดี๋ยวแต่ว่าราคาก็สิแพงแน่นะครับ ขอบคุณนะครับนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อยากได้นะครับ สอบถามได้นะครับ บริการจัดส่งนะครับผมนะครับ ถ้าจำนวนมันได้เนาะนะครับเท่ากับบริการจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ